พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะคะ พบกับช่องป้าจอยเกษตร ห้า G คือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ในคลิปนี้พาพี่พาน้องของเฮามาฟังรายละเอียดเกี่ยวกับ การปลูกมันนาปลูกมันนาได้ผลผลิตแค่ไหนกับมันไร่ เมื่อเปรียบเทียบใส่กันแล้ว อันใดจะดีกว่ากัน มันนาลงทุนแค่ไหน มันไฮ่ลงทุนไปแล้ว จะคุ้มค่าหรือเปล่า ตัวนี้เป็นมันไฮ่ค่ะพี่น้องคะตัวนี้เป็นมันไร่ ส่วนตัวนี้เป็นมันนานะคะ มันนาเนี่ยเราจะทำสำเร็จหรือบ่แล้วก็ได้รับผลผลิตแค่ไหน มาฟังกันค่ะพี่น้อง สำหรับมันสำปะหลังที่เราปลูกอยู่ในไร่เราจะปลูกต้นเดือน เมษานะคะ หรือหรือปลายเดือนเมษามันก็แล้วแต่ฝนเนาะ เมษาพฤษภานะคะสำหรับมันไฮ่ของเราเริ่มต้นปลูกในสองเดือนนี้ แล้วก็ได้รับผลผลิตเมื่อเดือน ปีใหม่เนาะปีใหม่ก็จะประมาณธันวามกราได้รับผลผลิต ซึ่งเราจะปลูกอยู่ที่แปดเดือน สำหรับมันนาของเราเนี่ย นี่ค่ะ มันนา มันนานี่จะปลูกช่วงเกี่ยวข้าวแล้วค่ะ เกี่ยวข้าวก็จะประมาณเดือนพฤศจิกาเนาะต้นเดือนพฤศจิกากว่าจะไถกว่าจะปลูกเสร็จสรรพเรียบร้อยก็จะประมาณ กลางเดือนพฤศจิกาเพิ่นก็จะทยอยกันปลูกแล้ว แต่ว่า มันนาของเราต้องใส่สายน้ำหยดนะคะ พี่น้อง มันนาใส่สายน้ำหยดนะคะเราต้องมีบ่อน้ำมีแหล่งน้ำนะคะ พื้นที่ตัวนี้ปกติแล้วเป็นนานะพี่น้อง แต่สำหรับพื้นที่ตัวนี้ เมื่อก่อนจะเป็นดินนาคือกัน แต่ว่าตอนนี้เฮาเฮาก็ได้จกคลองจกคลองจากนู่นอ้อม อ้อมไปนู่นอ้อมอ้อมไปนะคะ เพราะว่าปลูกปลูกข้าวแล้วมันบ่ได้เกี่ยว มันก็จะเป็นดิน ดินแน่นาแน่ก็เลยตัดสินใจจกคลองอ้อมกลายเป็นดินไร่ค่ะ พี่น้องนี่เป็นดินไร่นะคะ มาเบิ่งผลผลิตเฮาจะได้มากน้อยแค่ใดนะคะ นี่คือการเริ่มต้นของการปลูกมันไร่ค่ะ พี่น้อง มันนาของเฮาเนี่ย ต้องมีแหล่งน้ำอ่ะเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งสายน้ำหยดเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง เพิ่นจะจกบ่อแล้วก็มีสายน้ำหยดเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะคะ ถึงแม้ว่า จะมีการรดน้ำแค่ไหนก็ตาม แต่ว่ามันสำปะหลังของเฮาต้องการน้ำมาก สายน้ำหยดน้ำบ่เพียงพอค่ะพี่น้อง การปลูก มันนาเนี่ยไถทิ้งหลายคนแล้วนะ ตามตามที่ป้าจอยได้สัมผัสมากับเพื่อนเพื่อนบ้านนะ ก็ขออภัยผู้ที่ทำมันนาสำเร็จ แต่ในคลิปนี้ป้าจอยเกษตร ห้า G อยากจะได้แนะนำพี่น้องเอ่อฟังไปเรื่อยๆว่ามันจะสำเร็จหรือบ่ ตัวนี้มันงามก็จริง แต่มันโดนฝนมาสองครั้งแล้ว ยอดบานสะพรั่งเลยพี่น้องนี่ ยอดบานสะพรั่ง แต่เขาสร้างหัวได้ได้หัวบ่ใหญ่เด้ ป้าจอยเคยเคยขวดเบิงหัวของแปลงนี้เท่ากับโปมือเท่ากับอันเท้าของเฮานี่ล่ะอ่ะขออภัยค่ะทอทอโปมือโปตีนเฮานี่ล่ะเนาะเออขออภัยที่เว้าบ่สุภาพนะคะพี่น้องเว้าเพื่อให้พี่น้องของเฮาเข้าใจตามนี้นะคะ แต่ว่าพี่น้องของเฮาบางท่านก็อาจจะทำสำเร็จก็ขออภัยผู้ที่ทำสำเร็จอีกก็แล้วกันสำหรับป้าจอยแล้วคิดว่ามันนาเนี่ยลงทุนหดน้ำก็จริงหดน้ำหลายเสียค่าไฟหลายเด้ เจาะบ่อบาดาลอีกบ่อละหมื่นกว่าบาทถึงสามหมื่นเลย บางครั้งก็สามหมื่นบางครั้งก็สองหมื่นแล้วแต่ราคาที่เฮาตกลงกัน แต่สำหรับมันไร่ของเฮาเนี่ย ปลูกอาศัยน้ำเทวดา แต่ว่าก็บ่มีปัญหาเด้พี่น้อง เพราะว่ามันของเฮาเนี่ย มันถูกต้องตามฤดูกาลเนาะเฮาปลูกถูกต้องตามฤดูกาลแต่สำหรับมันนาแล้ว จะได้เก็บผลผลิตอยู่แค่บ่กี่เดือนเองก็ได้เก็บแล้ว เพราะว่าเฮาต้องการเริ่มต้นที่จะปลูกนาอีกนะ ที่จะหว่านข้าวอีกนะคะ พี่น้อง ตัวนี้ปลูกเมื่อกลางเดือนพฤศจิกายน พฤศจิกา แล้วก็พฤศจิกาธันวาธันวามกรากุมภามีนาเมษาห้าเดือน ตัวนี้ก็พฤษภาแล้วก็ก็ประมาณหกเดือนแต่ว่าก็ก็บ่ใหญ่เด้พี่น้อง มันหกเดือนบ่ใหญ่เด้เพราะว่าน้ำเขาก็บ่ทั่วถึง มันเป็นแค่สายน้ำหยดค่ะพี่น้องมันบ่แม่นน้ำฝน ถ้าเกิดน้ำฝนเนี่ย รากมันหัวมันสนุกใหญ่สนุกโต แต่นี่มันเป็นมันแล้งทั้งแดด แดดก็แดดแห้งช่วงเดือนมีนาเมษาแดดมากๆเลย คือมันจะทำให้มันของเฮาเนี่ยหยุดการเจริญเติบโตนะคะ ในคลิปนี้ป้าจอยเกษตร ห้า G อยากจะแนะนำพี่น้องของเฮาว่า การปลูกมันนามันเสียเวลาค่ะพี่น้องคะป้าจอยไปเห็นอีกแปลงหนึ่งซึ่งเป็นแปลงของญาติเพิ่นจะอยู่ตรงบริเวณนั้นแต่ว่าที่ดินเพิ่นก็ก็เป็นดินไร่ของเฮานี่แหละ แต่ว่าเพิ่นปลูกช่วงช่วงเดือนเอ่อพฤศจิกาคือกันกับแปลงนี้เลย และแต่ว่ามันก็บ่งามเท่าแปลงนี้ดอก เพราะว่าเราบ่ได้รดสายน้ำหยดเนาะเราปลูกไปตามยถากรรมของเรา ที่นี่เราไถทิ้งเลย เราไถทิ้งมื้อวานมื้อก่อนนี่พี่น้อง ไถทิ้งแล้วก็เริ่มต้นปลูกใหม่ ปลูกเป็นเป็นหน้าเอ่อเป็นเป็นมันปีบัดนี้นี่เป็นมันปี เราจะเก็บเกี่ยวอยู่ปีหน้าสักประมาณเดือนกุมภามีนาเราจะเก็บเกี่ยวนะคะ แปลงนี้เป็นแปลงแปลงไร่เฮาเด้อพี่น้อง แปลงไร่ปลูกมันปี ส่วนตัวนี้ปลูกมันนานะคะ มาถ่ายทอดให้พี่น้องของเฮาได้รับรู้กันนะคะ อีกบ่กี่วันเพิ่นก็จะขวดแล้ว เพิ่นจะทำการเก็บเกี่ยวแล้วนะคะสำหรับแปลงนี้เพราะว่าเพิ่นต้องต้องฟ้าวนำการต้องฟ้าวกับการหว่านข้าวเพราะว่าตัวนี้มันเป็นนานะพี่น้องต้องพี่น้องผู้ใดสนใจเกี่ยวกับการปลูกมันในงานนาก็ศึกษาให้แน่นๆซะก่อนย้านมันขาดทุน แต่ว่าสำหรับป้าจอยแล้วเมื่อก่อนก็เคยคิดจะปลูกมันนาคือกัน จะลงทุนขุดน้ำบ่อบ่อบาดาลอย่างเต็มที่เลย พี่น้องเชื่อบ่สิบ สิบไร่นี่ลงทุนเกือบแสนเด้ ทั้งเจาะน้ำทั้งเดินไฟ ทั้งซื้อแป๊บซื้อท่อ พี วี ซี ซื้อสายน้ำหยดเนี่ยซื้อลำมันโน่นนี่นั่น เบิดเกือบแสนเลย ประมาณหกหมื่นได้แท้หกหมื่นเจ็ดหมื่นนี่หมดแท้ค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราจะเอาเงินหกหมื่นเจ็ดหมื่นเรามาเปลี่ยนปรับเปลี่ยนเป็นปลูกพวก พวกแตงกวา พวกถั่วฝักยาวดีกว่านะคะเราก็บ่จำเป็นต้องปลูกมันนาหลายปานนี้นะคะ ปลูกถั่วปลูกแตงกวาแค่หนึ่งไร่เท่านั้น ถ้าคิดจะเจาะน้ำบาดาลปลูกมันนาแล้วก็บ่ต้องคิดเลยพี่น้อง พี่น้องต้องเจาะบ่อสำหรับปลูก แตงกวาปลูกพืชสวนครัวเฮาล่ะค่ะพี่น้อง มันจะได้ดีกว่าปลูกมันนานะคะ ตัวนี้เป็นมันไร่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาพี่น้องของเฮาถ่ายเบิ่งมันนาของเพิ่นพู้นสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ ช่วงนี้มันของเฮากำลังจะเจริญเติบโตกำลังที่จะขยายหัว น่าเสียดายเพิ่นต้องเอาออกทันทีเพราะว่าต้องปลูกข้าวอีก แต่ถ้าเกิดเก็บมันแปลงนี้ไว้ก็บ่ได้คือกันค่ะพี่น้อง เพราะว่าช่วงของเดือนกรกฎาน่ะน้ำมาแรงช่วงเดือนนั้นจะเป็นจะเป็นช่วงฝนตกเร่ง มันจะบ่สามารถเก็บต้นมันม่วนนี้ไว้ได้เลย มันจะเน่าค่ะเราต้องเอาออกนะคะพี่น้อง ต้องเอาออกช่วงเดือนมิถุนายนนี่ล่าสุดแล้วล่าที่สุดแล้ว ถ้าเกิดหลังจากนั้นไปมันเน่าแน่นอน สรุปแล้วคือการทำมันนานี่บ่คุ้มเลยค่ะพี่น้องคะบ่คุ้มดอกสำหรับการทำมันนาป้าจอยจนใจออกแหมเห็นพี่น้องของเฮาเฮ็ดมันนาแล้วก็ถามเพิ่นว่าเป็นจั่งใดเพิ่นไถทิ้งหลายแปลงแล้วค่ะพี่น้องไถทิ้งหลายแปลงเลย เพื่อที่จะปลูกข้าวปลูกปลูกมันสำหรับผู้ที่อยู่ในนาเนี่ยก็ใจเย็นสักนิดนึง ตัวนี้เพิ่นสามารถเปล่งน้ำออกน้ำเข้าได้เพิ่นก็เลยใจเย็นนะคะพอเพิ่นขวดมันออกไปแล้ว เพิ่นก็จะเปล่งน้ำเข้ามาทำนาต่อ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นเหมืองอยู่ข้างล่าง มันก็ต้องจัดการระบบน้ำได้ดีเลยล่ะสำหรับแปลงนี้นะคะ จะบ่มีปัญหาในการทำนาหรือทำไร่ของเพิ่นดอกแปลงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าผู้ใดที่กำหนดน้ำบ่ได้น่ะ ปลูกบ่ได้กำไรดอกพี่น้อง เพราะว่าหัวมันหัวมันบ่ใหญ่เลย แต่ว่าช่วงนี้หัวใหญ่แท้แน่นอน เพราะว่าฝนมาแล้ว แต่มันมีปัญหาอยู่ที่ว่าเราจ่งไว้บ่ได้เพราะว่ามันเป็นพื้นนา จะทำให้น้ำท่วมนะคะ โอเคค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ